อ่ะโอเคนะครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตอีกเช่นเคยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครูเนาะก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยเนาะนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ครูลงเลย วันนี้เรายังอยู่กันในบทที่ สิบเก้า ครับ เกี่ยวกับเรื่องของฟิสิกส์อะตอมนะครับ ซึ่งหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือทวิภาคของคลื่นและอนุภาคนะครับ ถ้าย้อนกลับไปนะครับในตอนม ห้านะครับ เราจะทราบว่าไอแสงเนี่ยนะครับที่เราเรียนมานั้นมีคุณสมบัติของความเป็นคลื่นนะครับ เราได้ทำการทดลองไปเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยวเบนของแสงการแทรกสอดของแสงครับ ผ่านสลิตเดี่ยวและสลิตคู่นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นครับนักวิทยาศาสตร์ก็ได้มีการค้นคว้าแล้วก็ทดลองเรื่อยมาครับ จนในที่สุดเนี่ยนะครับไอน์สไตน์ครับนะก็ได้พบปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกครับ ซึ่งปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเนี่ยก็จะทำให้ไอน์สไตน์ได้รับรางวัลโนเบลในสาขาฟิสิกส์ด้วยนะครับเขาพบว่าแสงนั้นมันคือโฟตอนครับนะไอน์สไตน์เรียกแสงว่าโฟตอน โฟตอนก็คือกลุ่มก้อนของพลังงานครับ ซึ่งมันจะมีลักษณะเป็นอนุภาคนั่นเอง ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็เลยบอกว่าอ้าวแสงนอกจากจะเป็นคลื่นได้แล้วครับ แสงนั้นยังเป็นอนุภาคได้ด้วยนะครับ คราวนี้ก็มีนักวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมขึ้นมาครับ เดอบลอยด์ครับ เดอบลอยด์ เดอบลอยด์ก็เลยไปพูดว่าถ้างั้นแสงจริงๆน่าจะแสดงสมบัติคู่เลยนะครับ ก็คือเป็นอนุภาคก็ได้นะครับ เป็นคลื่นก็ได้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ แล้วสสารทั้งหลายครับ แสดงคุณสมบัติเป็นคลื่นได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของความยาวคลื่นเดอบลอยด์นั่นเองอ่ะมาดูกันในหัวข้อแรกก่อนนะครับ หัวข้อแรกจะไปเกี่ยวกับเรื่องของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับ โฟโตอิเล็กทริกเอฟเฟกต์ ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกทำยังไงนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ ให้เราฉายแสงที่มีความถี่สูงครับ ตกกระทบผิวโลหะนะตามรูปเลยครับ มีแสงวิ่งเข้ามาตามนี้เลยปื๊ดตึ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 ๊ดวิ่งเข้ามา ตกกระทบผิวโลหะครับที่ที่ตัว C ของคุณเนาะนะครับ หรือว่าตัวแคโทดนะครับ มันจะทำให้เกิดอะไรครับ มันจะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าลบ หรือพูดง่ายๆก็คืออิเล็กตรอน อิเล็กตรอนนั้นจะหลุดออกมาจากผิวโลหะครับนี่กลายเป็นตัวอิเล็กตรอนครับหลุดมานะครับไออิเล็กตรอนที่หลุดมาเหล่านี้ครับเราเรียกมันว่าโฟโตอิเล็กตรอนครับเราเรียกมันว่าโฟโตอิเล็กตรอน ซึ่งโฟโตอิเล็กตรอนครับเมื่อมันเคลื่อนที่ครับนะไปอย่างขั้วแอโนดครับมันก็จะทำให้เกิดกระแสไหลขึ้นมา กระแสไอที่กระแสที่ไหลตัวนี้ครับเราเรียกว่ากระแสโฟโตอิเล็กตรอนครับ เราเรียกว่ากระแสโฟโตอิเล็กตรอนแต่คราวนี้ในการทดลองยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมครับไม่ใช่ว่าเราจะเอาแสงแบบไหนก็ได้ วิ่งไปตบผิวโลหะแล้วอิเล็กตรอนจะหลุดครับนะมันมีคุณสมบัติเฉพาะอยู่นะครับเขาบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ปล่อยแสงเข้ามานะครับถ้าแสงที่เราปล่อยออกมานั้นนะครับมีความถี่ที่เหมาะสมมันถึงจะเกิดตัวนี้ขึ้นมานะครับนะมันถึงจะเกิดตัวนี้ขึ้นมาโดยเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราพิจารณาแบบนี้ง่ายๆเนาะนะครับในโลหะตัวนี้มันจะมีพลังงานที่เราเรียกว่าพลังงานยึดเหนี่ยวอยู่นะครับพลังงานยึดเหนี่ยว นะครับพลังงานยึดเหนี่ยวอะไรล่ะยึดเหนี่ยวนะครับอ่ะพลังงานยึดเหนี่ยวตัวนี้นะครับคุณโน้ตใช้สัญลักษณ์เป็นตัว W แล้วกันเราเรียกมันอีกชื่อหนึ่งว่าฟังก์ชันงานนะครับหรือว่า work function นะครับ work function โอเค F U N นะครับ C T I O N อ่าฟังก์ชันงานนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีพลังงานของแสงครับตัวนี้พลังงานของแสงพลังงานของแสงถ้าเราจำได้ตามกฎของพังมันจะมีค่าเท่ากับ เอช เอฟ นั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่พลังงานแสงนั้นมีค่าเท่ากับพลังงานยึดเหนี่ยวตัวนี้ครับมันจะทำให้เกิดอิเล็กตรอนหลุดออกมาจากอะตอมโลหะ นะครับนะพลังงานของแสงเดี๋ยวคุณโน้ตสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับและเมื่อเราเพิ่มพลังงานไปหรือว่าพลังงานของแสงเนี่ยมันมากกว่านะครับ ตัวพลังงานยึดเหนี่ยวมันจะทำให้อิเล็กตรอนนั้นหลุดแล้ววิ่งด้วยนะครับหลุดแล้ววิ่งด้วยทำให้เราสามารถเขียนเป็นสมการได้แบบนี้ครับ E ตัวนี้ครับก็จะเป็นพลังงานของโฟโตอิเล็กตรอน นะครับจะมีค่าเท่ากับพลังงานของแสงที่ใส่เข้ามาครับ เอช เอฟ ครับลบด้วยฟังก์ชันงานหรือว่า work function นะครับไอตัวฟังก์ชันงานตัวนี้ work function ครับจะมีค่าเท่ากับ H คูณด้วย เอฟ ศูนย์ ครับ เอฟ ศูนย์ เราเรียกมันว่าความถี่ขีดเริ่ม นะครับ ความถี่ขีดเริ่มก็คือความถี่เริ่มต้นที่ทำให้อิเล็กตรอนครับหลุดออกมาจากผิวโลหะตรงนี้ได้ นะครับ ไอพลังงานเนี่ยเมื่อเอาพลังงานของแสงหักลบด้วยพลังงานยึดเหนี่ยวหรือว่า work function ไปแล้ว พลังงานตัวที่เหลือตัวนี้ครับ มันจะเป็นพลังงานของโฟโตอิเล็กตรอน ที่มันจะสามารถเคลื่อนที่ไปได้นะครับ ครูโน้ตก็เลยสามารถใช้ตัวนี้เป็นตัว อี เค max ก็ได้ อ่าเป็นตัว อี เค max ก็ได้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เอช เอฟ ลบ ดับเบิลยู นะครับ ซึ่ง <coughs> ถ้าเราต้องการหยุดอิเล็กตรอนไม่ให้วิ่ง เราก็ใส่พลังงานเข้าไปเท่ากับพลังงานจลน์มันเนี่ยครับ โดยใส่ความต่างศักย์เข้าไป หาได้จากสูตรก็คือ อี วี เอส ครับ ตัวนี้ ไอ วี เอส ตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำให้อิเล็กตรอนหยุดเคลื่อนที่ เราเลยเรียกมันว่าความต่างศักย์ นะครับ ความต่างศักย์หยุดยั้งครับ อ่าความต่างศักย์หยุดยั้ง นะครับ โอเค นะครับ อ่ะ คราวนี้จากปรากฏการณ์ที่เรากล่าวมาเมื่อกี้ครับ มันทำให้เราสรุปผลออกมาได้ว่าปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเนี่ยนะครับ มันมีลักษณะแบบใดบ้าง นะครับ ข้อที่หนึ่งครับที่เราสรุปได้ออกมาครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ การเกิดนะครับ การเกิดโฟโตอิเล็กตรอน นะครับ ขออนุญาตย่อแบบนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆการที่อิเล็กตรอนตัวเนี้ยมันจะหลุดออกมาได้นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับ มันไม่ขึ้นครับกับความเข้มแสง ไม่ว่าเราจะเอาแสงที่มีความเข้มมากเท่าไหร่ มาฉายใส่อะตอมของโลหะตรงนี้นะครับ ก็ไม่ทำให้อิเล็กตรอนหลุด แต่ไอตัวที่จะทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอนได้ มันจะต้องขึ้นกับ ความถี่ครับนะ ขึ้นกับความถี่ พูดง่ายๆ ต้องมีความถี่มากกว่าความถี่ขีดเริ่มครับ ตัวนี้ครับ เอฟ ศูนย์ มันถึงจะเกิดโฟโตอิเล็กตรอน นะอันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองที่เขาสรุปมาได้ครับ ข้อที่สองเนาะนะครับ เขาบอกว่าความถี่แสงที่จะทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอนต้องมากกว่าความถี่ขีดเริ่ม อ่ะ อันนี้ครูโน้ตเขียนไปละ นะครับ อ่ะ ขออนุญาตเดี๋ยวติดหน่อยเดี๋ยวไม่พอนะครับ ความถี่นะครับที่ นะครับ แสง นะครับ จะเกิด โฟโต้ นะครับอิเล็กตรอนได้นะครับ มันจะต้องมีค่ามากกว่าความถี่ ขีดเริ่มครับ หรือพูดง่ายๆต้องเอาชนะแรงยึดเหนี่ยวของมันให้ได้ มันถึงจะสามารถหลุดได้ และตัวความถี่ขีดเริ่มตัวนี้ครับ มันจะขึ้น กับ ชนิดนะครับของโลหะที่เราเอามาเป็นเป้านั่นเอง ถัดไปครับอันที่สามครับ ก็คือเรื่องของจำนวนครับจำนวน โฟโตอิเล็กตรอน นะครับจำนวนโฟโตอิเล็กตรอนนั้นเขาบอกว่ามันขึ้นกับ นะครับขึ้นกับความเข้มแสงครับ คือความเข้มแสงไม่ได้ทำให้อิเล็กตรอนหลุดแต่มันทำให้เกิดโฟตอนจำนวนมากพูดง่ายๆคือแสงที่มีความเข้มมากอ่ะมันก็คือมีกลุ่มก้อนของพลังงานนั้นเยอะครับ โอ้มีพลังงานวิ่งเข้ามาแบบเยอะมากนะครับมันก็เลยทำให้อิเล็กตรอนนั้นหลุดได้เยอะเช่นเดียวกัน โอเคเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของจำนวนโฟโตอิเล็กตรอนนะจอนอคือคือจำนวน นะครับข้อที่สี่ครับที่เราสรุปได้จากเมื่อกี้ครับเขาบอกว่าพลังงานจลน์นะครับ พลังงานจลน์ สูงสุดนะครับสูงสุดเมื่อกี้คุณโน้ตเขียนไปสุดแล้วนะครับคุณโน้ตเขียนว่า อี เค max ถูกไหมพลังงานจลน์สูงสุดของอิเล็กตรอนครับเหมือนกันครับไม่ขึ้น นะครับกับ ความเข้มแสงครับ ความเข้มแสง นะครับอย่างที่บอกครับตัวที่ทำให้อิเล็กตรอนอิเล็กตรอนหลุดนะครับคือพลังงานของแสงที่เราใส่เข้ามาดังนั้นจะเห็นได้ชัดครับว่ามัน ขึ้นกับความถี่เช่นเดียวกันนะครับขึ้นกับความถี่นะพลังงานจลน์สูงสุดของอิเล็กตรอนจะขึ้นอยู่กับความถี่ของแสงที่ตกกระทบเข้ามานะครับและข้อสุดท้ายครับที่เรา สรุปได้จริงๆคุณว่าอธิบายไปหมดแล้วแต่ว่าเอามาเขียนเป็นให้เราจำได้นะครับก็คือเราสามารถครับ สามารถลดนะครับทำให้ นะครับ ไอตัวที่เราเรียกว่าโฟโตอิเล็กตรอนนั้นหยุดได้ครับ หยุดเคลื่อนที่ได้นะครับโดยใส่อะไรครับโดยใส่ ความต่างศักย์หยุดยั้งเข้าไปครับ อี วี เอส ซึ่งถ้าจะทำให้มันหยุด อี วี เอส ตัวนี้ต้องเท่ากับ อี เค max นั่นเอง โอเคนะครับอันนี้ก็เลยจะเป็นสูตรที่เราจะใช้นะครับรวมทั้งผลการศึกษาปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนั่นเอง นะครับอ่ะจริงๆข้างล่างคุณโน้ตอธิบายไปหมดแล้วนะครับสูตรก็สูตรหน้าเมื่อกี้เลยนะครับก็คือตัว W เออขอโทษครับตัว E เนาะ นะครับตัว E นะครับ นะเอาอันนี้จะเป็นสูตรของ E max นะครับ E max E K max นะครับจะมีค่าเท่ากับ อี วี เอส เนาะ นะครับนะก็อธิบายตามที่คุณโน้ตบอกเมื่อกี้ก็คือพลังงานจลน์สูงสุดนะครับจะมีค่าเท่ากับความต่างศักย์หยุดยั้งที่เราเอามาหยุดอิเล็กตรอนไม่ให้มันเคลื่อนที่นั่นเอง นะครับจากความรู้ทั้งหมดนะครับที่คุณโน้ตพูดมามันก็จะมาเป็นสูตรของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับก็คือ E จะมีค่าเท่ากับ เอช เอฟ นะครับ แล้วก็ลบด้วย W นะครับ ไอตัว E ตัวเนี้ยมันก็คือพลังงานนะครับ ของโฟโต้นะครับอิเล็กตรอนนะครับ ส่วนใน เอช เอฟ ตัวนี้มันคือพลังงานนะครับของแสงครับที่ตกกระทบเนาะ ที่ตกกระทบ นะครับ ส่วนตัว W นะครับเราเรียกว่าฟังก์ชันงาน นะครับ ฟังก์ชันงานนะครับ หรือว่า work function นะครับ หน่วยของมันเนี่ยครูโน้ตไม่เขียนเพราะว่ามันสามารถใช้ได้ทั้งหน่วยจูลครับ หรือว่าหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์เลยนะครับ แต่เราต้องรู้เนาะนะครับว่า เท่าไหร่ครับ หนึ่ง อิเล็กตรอนโวลต์จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า จูล นะครับ ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ นะครับ แล้วก็ W จะมีค่าเท่ากับ เอช เอฟ ศูนย์ นะครับ นอกจากนี้ครับ ไอพลังงานของโฟโตอิเล็กตรอนนั่นแหละ มันก็จะกลายไปเป็นพลังงานจลน์สูงสุดของมัน อี เค max ครับ ก็เลยมีค่าเท่ากับสูตรนี้ด้วยเหมือนกัน เอช เอฟ ลบ W และก็ยังเท่ากับ อี วี เอส ด้วย นะครับ ดังนั้นเนี่ยครูโน้ตก็เลยจะจับคู่นี้ออกมานะครับ เพราะว่าบางทีข้อสอบชอบออกมาเป็นกราฟ จับคู่นี้ออกมานะครับ จับคู่นี้ออกมานะครับ มันก็จะได้ว่า อี วี เอส ครับ มีค่าเท่ากับ เอช เอฟ ลบด้วย W W ครูโน้ตขออนุญาตแทนเป็น เอช เอฟ ศูนย์แล้วกัน ย้ายตัว E ไปครับ วี เอส ของครูก็เลยมีค่าเท่ากับ เอช เอฟ ส่วนด้วย E ครับ ลบด้วย เอช เอฟ ศูนย์ ส่วนด้วย E นั่นเอง นะครับ ก็เลยได้กราฟของได้สมการของ วี เอส ครับ มีค่าเท่ากับ H ส่วนด้วย E ครับ คูณ F ครับ บวก ขอโทษครับ ลบเนาะ W ส่วนด้วย E นั่นเอง อ่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพล็อตกราฟระหว่าง วี เอส นะครับ กับตัว F ครับ ถ้าเกิดเราหาความชันของกราฟมาได้ ความชันของกราฟก็จะกลายเป็นตัว H ส่วนด้วย E นั่นเองนะครับ H ส่วนด้วย E นั่นเอง และจุดตัดตรงนี้ครับ นะ จุดตัดตรงนี้มันก็คือ เอฟ ศูนย์ นั่นเองนะครับ จุดตัดตรงนี้ก็คือ เอฟ ศูนย์ หรือว่าความถี่ขีดเริ่มครับ ความถี่ขีดเริ่ม นะครับ ที่ทำให้อิเล็กตรอนนั้นหลุดจากอะตอมนั่นเอง โอเคเนาะนะครับ มันก็จะได้สูตรออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนี่จะเป็นจุดตัดแกนตั้งก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้จุดตัดแกนตั้งตรงนี้ นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูโจทย์กันครับ เรื่องนี้นะครับว่าโจทย์มันประมาณไหนนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งเพื่อให้จบไปเลยเนาะจบไปเรื่องเรื่องหนึ่งเลยนะครับจากการทดลองศึกษาปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกครับข้อใดกล่าวได้ถูกต้องหรือว่าสรุปได้ถูกต้อง นะครับขออนุญาตไล่เช็คทีละหนึ่งข้อนะครับพลังงานจลน์สูงสุดของอิเล็กตรอนขึ้นอยู่กับความเข้มแสงนะครับอันนี้ผิดแน่นอนเพราะฉะนั้นข้อไหนมีข้อหนึ่งนะครับผิดแน่นอน นะครับอ่ะทีนี้คุณเล็งเลยนะครับมีข้อสี่นะครับกับข้อสองนะครับโอกาสที่มันจะโดนก็จริงๆข้อสามเนี่ยไม่ต้องอ่านละนะครับ เขาบอกว่า สำหรับแสงที่มีความถี่สูงกว่าความถี่ขีดเริ่มเมื่อ F มากกว่า เอฟ ศูนย์ ครับนะครับจำนวนโฟโตอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นเป็นปฏิภาคโดยตรงกับความถี่ถ้าจำได้ครับจำนวนโฟโตอิเล็กตรอนขึ้นอะไรครับ ขึ้นกับความเข้มครับ เพราะฉะนั้นข้อสองก็ผิดด้วยนะครับดังนั้นตอบจริงก็น่าจะเป็นข้อสี่แหละไปเช็คดูว่าข้อสี่นั้นถูกหรือเปล่านะครับ เมื่อแสงที่ตกกระทบโลหะมีความถี่สูงกว่าความถี่ขีดเริ่มจะเกิดโฟโตอิเล็กตรอนอ่าถูกต้องครับ นะข้อสามไปเช็คนิดหนึ่งเนื่องจากแสงมีคุณสมบัติเป็นคลื่นเมื่อมีความเข้มสูงก็มีพลังงานมากพออย่างที่บอกครับพลังงานของแสงนั้นขึ้นอยู่กับความถี่ครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเข้มครับ อ่ะไปดูข้อถัดไปปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเป็นปรากฏการณ์ที่ ออกข้อสอบค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจให้ดีเลยนะครับจากการศึกษาปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกครับสรุปได้ดังต่อไปนี้ นะครับข้อใดสรุปถูกต้องกันแหละง่ายๆนะครับเมื่อความถี่เท่ากับความถี่ขีดเริ่มตกกระทบผิวโลหะจะไม่มีอิเล็กตรอนหลุดผิดเลยครับ นะครับแสงที่มีความถี่ค่าเดียวตกกระทบผิวโลหะต่างกันจะให้โฟโตอิเล็กตรอนที่มีพลังงานจลน์สูงสุดเท่ากันอันนี้ก็ต้องบอกว่าผิดเช่นเดียวกันเพราะว่า เรา น่าจะจำได้นะครับ โลหะแต่ละชนิดจะมีค่า work function เนี่ยไม่เท่ากันนะครับไม่เท่ากัน นะครับเมื่อเพิ่มความเข้มที่ตกกระทบผิวโลหะกระแสโฟโตอิเล็กตรอนนั้นจะมีค่ามากขึ้นอันนี้ถูกต้องเพราะว่าความเข้มมากขึ้นจำนวนครับ โฟโตอิเล็กตรอนก็จะต้องเพิ่มขึ้นด้วย นะครับก็น่าจะตอบคอควายแหละนะครับงองูครับเมื่อเพิ่มความเข้มแสงที่ตกกระทบผิวโลหะจำนวนโฟโตอิเล็กตรอนเท่าเดิมแต่มีพลังงานสูงขึ้นนะครับอันนี้ไม่ถูกต้อง นะครับ ถัดไป แบบที่ทราบกันครับเอ่อเป็นที่ทราบกันครับนะครับอิเล็กตรอนในโลหะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระนะครับมักจะพบเสมอว่าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่ตามผิวโลหะ เหตุที่อิเล็กตรอนไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปในอากาศหรือหนีพ้นอะตอมของโลหะนั้นไปได้นะครับเพราะอะไรครับ นะเพราะอิเล็กตรอนนั้นมีพลังงานยึดเหนี่ยวไม่พอ นะครับคือพลังงานของอิเล็กตรอนนั้นน้อยกว่า work function นั่นเอง ถัดไปครับ พลังงานจลน์สูงสุดของโฟโตอิเล็กตรอนนั้นนะครับ ขึ้นกับอะไรนะครับ นะ นะครับ ตอบข้อไหนครับ อ่า ถูกต้องครับ ไม่ขึ้นกับความเข้มแสงที่มาตกกระทบ โอเคเนาะ อ่ะ อันถัดไปครับ อันถัดไปก็ไปดูข้อที่ สี่สิบสาม กำหนดให้ฟังก์ชันงานครับ work function ของแทนทาลัมและทองคำเป็นเท่านี้นะครับ อันนี้ก็คือตัว ตัวอะไรลูก นะครับ W นะครับ ตัว W เนาะ นะครับ อยากทราบว่าถ้าฉายแสงที่มีความยาวคลื่นเท่านี้ครับ ลงไปจะเกิดโฟโตอิเล็กทริกไหม พูดง่ายๆแสงตัวนี้จะต้องมีพลังงานครับ มากกว่า work function ถึงจะเกิดจากปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก นะครับ เพราะฉะนั้นคุณโอ๊ตลองไปคำนวณเลยว่าไอ้พลังงานของแสงที่มีความยาวคลื่นเท่านี้เป็นเท่าไหร่ นะครับ ตามสูตรความยาวคลื่น โอ้โห นี่นานแล้วเนาะ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ นะครับ อันนี้จำได้ไหมนะครับ หารด้วย อ่ะ โอเค สูตรสูตรคุณโอ๊ตเขียนสลับไปนิดนึงนะครับ ถ้าเราจำได้นะ มันจะมีสูตรนี้ครับ เดลต้า E ครับ หรือว่า E เนาะ จะมีค่าอยู่ที่ หนึ่งสองสี่ศูนย์ หารด้วยนะครับ แลมดา จริงๆแล้วสูตรนี้มันก็มาจากสูตรตัว E อะไรครับ มีค่าเท่ากับ เอช เอฟ ถูกปะนะครับ มีค่าเท่ากับ เอช เอฟ นะครับ ไอตัว F เนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็น C ส่วนด้วย แลมดา แบบนี้ นะครับ แต่หน่วยตัวสูตรเนี้ยมันเป็นหน่วยจูล คุณโน้ตอยากทำให้เป็นอิเล็กตรอนโวลต์ คุณโน้ตก็หารด้วยตัว E ครับ เพื่อให้เป็นอิเล็กตรอนโวลต์ หารด้วยตัว E เข้าไปแบบนี้ นะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าไอ้พวกนี้เป็นค่าคงที่หมดเลย นะครับ ซึ่งถ้าคุณโน้ตคำนวณมานะ มันจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ตัวแลมด้านั้นจะอยู่ในหน่วยนาโนเมตร นะครับ คุณโน้ตจะใช้สูตรนี้ค่อนข้างบ่อย เพราะว่าขี้เกียจมาคิดค่าคงที่เหล่านี้ นะครับ ตืดตืดตืดเงี้ยสามตัว โอ้โห เลขเยอะแยะไปหมดนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราต้องการหาแลมด้าที่มีหน่วยเป็นนาโนเมตร เราสามารถใช้สูตร หนึ่งสองสี่ศูนย์ หารด้วยพลังงานครับ ซึ่งมีหน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ได้ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นคุณโน้ตก็เลยแทนค่าลงไปได้เลยนะครับ แทนค่าลงไปได้เลย อ่า คุณโน้ตใช้สูตรบนเนี่ยแหละเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นพลังงานของมันซึ่งจะมีหน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์จะได้จาก หนึ่งสองสี่ศูนย์ ครับ หารด้วยแลมด้าซึ่งมีหน่วยเป็นนาโนเมตร คำนวณออกมาแล้วครับ จะได้อยู่ประมาณ สี่จุดห้าเก้า นะครับ สี่จุดห้า E คืออะไร สี่จุดห้าเก้า อิเล็กตรอนโวลต์ อ๋ออ๋ออ๋อนะครับ อ่ะ สี่จุดห้าเก้า ครับ ทำให้อิเล็กตรอนอันไหนหลุดได้ นี่ครับ ของแทนทาลัมหลุดได้ ก็ตอบขอไข่ นะครับ ส่วนอันนี้ไม่หลุดเนาะ เพราะว่าพลังงานที่ใส่เข้าไปมันยังน้อยกว่าพลังงานยึดเหนี่ยวนั่นเอง ไปดูข้อถัดไปครับก็บอกว่าจากข้อสี่สิบสี่นะครับจงหาความต่างศักย์ที่ใช้ในการหยุดโฟโตอิเล็กตรอนที่มีพลังงานจลน์สูงสุดนะครับ จากแผ่นของแบเรียมครับซึ่งเมื่อแสงมีความยาวคลื่นเท่านี้นะครับให้ตัวแลมด้ามาเนาะ อยู่ที่ สี่ร้อย นาโนเมตรนะครับกำหนดให้ฟังก์ชันงานของแบเรียมครับนะตัว W นั่นเองเท่ากับ สองจุดห้า อิเล็กตรอนโวลต์ใช้เป็นหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์นะ นะครับกำหนดให้ อ่าและผลคูณนะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับ ไอตัวเนี้ยมันคือสูตรบนที่คุณโน้ตใช้มาเมื่อกี้เนี่ยละเพื่อให้ตัวเลขนั้นมันง่ายขึ้นนะครับให้ตัวเลขนั้นมันง่ายขึ้นไอตัวที่เขาให้มาเนี่ยมันก็คือ h นะครับ c ส่วนด้วย e นั่นเองนะครับจะมีค่าอยู่ที่ หนึ่งสองสี่ศูนย์ อิเล็กตรอนโวลต์ต่อนาโนเมตรเห็นไหมหน่วยมันเป็นหน่วยที่เราจะใช้อยู่แล้ว นะครับโจทย์ต้องการหาความต่างศักย์ที่ใช้ในการหยุดนะครับก็คือให้หา วี เอส นั่นเอง เพราะฉะนั้น วี เอส อี วี เอส เนาะจะมีค่าอยู่ที่เท่ากับ เอช เอฟ ลบด้วย W นั่นเอง นะครับ เอช เอฟ ก็คือพลังงานของแสงที่เราใส่เข้าไปสามารถหาได้จากสูตรด้านบนเลยนะ นะครับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ หารด้วยแลมด้าซึ่งเป็นนาโนเมตร นะครับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ ลบด้วย work function นะครับแล้วก็คูณด้วย อี วี เอส นะครับความต่างศักย์หยุดยั้ง นะครับอ่ะเพราะฉะนั้น อี วี เอส ของคุณโน้ตครับก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ หารด้วยแลมด้าครับก็เป็น สี่ร้อย อยู่แล้วเนาะนะครับนาโนเมตรเนาะ work function ก็คืออยู่ที่ สองจุดห้า ครับ อ่ามันก็จะได้ อี วี เอส ครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก นะคิดเลขออกมานะครับมันจะได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหก นะครับ อิเล็กตรอนโวลต์ นะครับแต่เราต้องการแค่ วี เอส อย่างเดียวครับเราก็หาหน่วยอิเล็กตรอนออกไปนะครับก็เหลือแค่ ศูนย์จุดหก โวลต์นั่นเอง นี่ก็เลยจะเป็นคำตอบที่เราใช้ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวจะยาวเกินไปขออนุญาตตัดคลิปไว้นิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูเฉลยเกี่ยวกับเรื่องของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกกันต่อนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตไว้ด้วยเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันต่อไปยาวๆเลยอ่ะ